ติดตามเหตุการณ์จลาจลซึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศเคนยาหลังประชาชนไม่พอใจนโยบายของรัฐในการปรับเรื่องของมาตรการการเงินการคลังและจัดเก็บภาษีเพิ่มซึ่งประชาชนมองว่าทำให้พวกเขายากจนขึ้นและขณะเดียวกันค่ะได้ยกระดับการชุมนุมกลายเป็นการก่อเหตุจลาจลมีความรุนแรงเกิดขึ้นหลายพื้นที่และปะทะกันกับตำรวจจนสุดท้ายตำรวจใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมและยิงกระสุนจริงเข้าใส่บรรดาผู้ชุมนุมเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยห้าคนและบาดเจ็บอีกหลายสิบคน โดยการประท้วงรุนแรงในหลายเมือง
Live bullets, literally fire.
ค่ะโดยเฉพาะที่กรุงไนโร บี
Hiyo nini imeshika moto?
เมืองหลวงของเคนยามีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะหลังจากที่ผู้ประท้วงไม่พอใจมาตรการกฎหมาย
Eh. And they have killed a lot of guys.
การขึ้นภาษีครั้งใหม่แล้วก็ยังมีการประท้วงเกิดขึ้นประปรายในอีกหลายพื้นที่ทั่วประเทศตำรวจในกรุงไนโรบีค่ะตัดสินใจใช้กระสุนจริงหลังจากที่ได้ใช้แก๊สน้ำตาสลายผู้ชุมนุมแต่ไม่เป็นผลโดยไม่สามารถหยุดยั้งผู้ประท้วงจากการบุกเข้าไปภายในสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ในขณะที่สมาชิกสภาซึ่งอยู่ภายในเพื่อลงมติผ่านร่างกฎหมายภาษีใหม่นี้ก็รู้สึกในความไม่ปลอดภัย
Like they have shot live bullets. Literally firing live bullets. Literally fire.
บรรดาผู้ประท้วงค่ะได้บุกเข้าไปทำลายข้าวของแล้วก็วางเพลิงภายในรัฐสภาเกิดความเสียหายไปบางส่วนกระจกหน้าต่างแตกเศษกระจกเนี่ยกระจายเกลื่อนพื้นห้องในอาคารรัฐสภาและนอกจากนี้ค่ะก็มีรายงานด้วยว่าต้องมีการอพยพสมาชิกสภาเพื่อหนีเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยใช้เส้นทางใต้ดิน
Hiyo nini imeshika moto? Eh.
นอกจากที่กรุงไนโรบีแล้วการประท้วงเกิดขึ้นในหลายเมืองทั่วประเทศค่ะซึ่งทางผู้ประท้วงเรียกร้องให้ประธานาธิบดีวิลเลียมลูโตลาออกขณะที่การประท้วงกฎหมายขึ้นภาษีเกิดขึ้นมานานหลายวันแต่เพิ่งมีการใช้ความรุนแรงเริ่มเมื่อ ยี่สิบห้า มิถุนายนต่อเนื่องจนถึงวันนี้ ส่วนถ้าไปดูความเคลื่อนไหวการประท้วงตามเมืองอื่นๆก็ดุเดือดเช่นเดียวกันโดยที่เมืองมอมบาซาผู้ประท้วงก็ปะทะกับตำรวจและตำรวจก็ยิงแก๊สน้ำตาพร้อมกับการยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าหลังผู้ประท้วงค่ะได้ขว้างปาก้อนหินใส่ตำรวจก่อนจะวิ่งหลบหนีไป ส่วนที่เมืองเอลโดเรตซึ่งเป็นเมืองบ้านเกิดของประธานาธิบดีรูโตบรรดาผู้ประท้วงค่ะได้ชุมนุมปิดถนนไปตั้งสิ่งกีดขวางเผายางรถยนต์เผารถยนต์วอดไปหลายคัน แต่อย่างไรก็ตามสภานิติบัญญัติแห่งชาติเคนยาก็ได้ลงมติผ่านร่างกฎหมายการขึ้นภาษีฉบับใหม่ในวาระสองตอนนี้เหลือเข้าสู่การพิจารณาวาระสามก่อนจะส่งต่อให้ประธานาธิบดีลงนามเพื่อผ่านบังคับใช้เป็นกฎหมายโดยสมบูรณ์ ประธานาธิบดีรูโต้ค่ะได้กล่าวที่กรุงไนโรบี
Orchestrators and abettors
หลังเกิดเหตุการณ์ความ
of violence and anarchy
รุนแรงโดยกล่าวโทษอาชญากร
that the security infrastructure established
ว่าเป็นสาเหตุทำให้การประท้วงรุนแรงมากขึ้นจนนำไปสู่เหตุการณ์ที่ตำรวจต้องตัดสินใจยิงผู้ประท้วงจนเสียชีวิตในขณะที่เขาเองได้ออกคำสั่งให้กองกำลังความมั่นคงของเคนยาออกมาควบคุมสถานการณ์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงมากไปกว่านี้
to protect our republic
จุดเริ่มต้นของการประท้วงเกิดจากการร่างกฎหมายใหม่ทางด้านการเงินการคลังของประเทศที่มีการปรับขึ้นภาษีหลายประเภทรวมแล้วกว่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อลดหนี้สาธารณะมหาศาลของเคนยาที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยรายปีสูงถึงร้อยละสามสิบเจ็ดของรายได้ประจำปีของประเทศ
at the nation's disposal to ensure that a situation
ประธานาธิบดีรูโต้เนี่ย ชนะการเลือกตั้งแล้วก็
of this nature
ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเคนยามานานกว่าสองปีด้วยการชูนโยบายสนับสนุนแรงงานผู้มีรายได้น้อยแต่ขณะนี้ตัวเขาเนี่ยถูกกดดันจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ
will not recur again.
ไอ เอ็ม เอฟ ให้รัฐบาลเคนยาต้องลดการขาดดุลงบประมาณแลกกับการได้รับความช่วยเหลือทางการเงินเพิ่มเติมจากทาง ไอ เอ็ม เอฟ ขณะที่ชาวเคนยากำลังประสบภาวะวิกฤตค่าครองชีพแล้วก็มองว่าตอนนี้การกระทำของผู้นำประเทศสวนทางกับนโยบายที่เขาได้หาเสียงเอาไว้ในช่วงของการเลือกตั้งค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ